สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนิยายเรื่องครั้งนี้ผมมีสามีในวันสิ้นโลกนะครับนิยายลิขสิทธิ์แท้โดย Suratip tk นิยายหมวด Boy Love ฝากผู้ชมผู้ฟังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บทที่สามสิบไหนเรียกสามีอีกทีสิครับ เห็นท่าทางของเต็มสิบที่ทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวขุนพลก็ได้แต่หยิกแก้มเล็กของอีกฝ่ายอย่างหมันเขี้ยวฉันรอเธอมานานแล้วนะแล้วก็ไม่อยากรอแล้วขุนพลบอกความจริงแก่เต็มสิบเขากอดคนตัวเล็กทั้งยังก้มลงไปสูดดมความหอมจากซอกคอของอีกฝ่าย มาไม่อยากรอก็เรื่องของคุณสิปล่อยผมนะเต็มสิบตกใจกับท่าทางของขุนพลอย่างมากเขารู้ว่าอีกฝ่ายนั้นใจดีกับตัวเองมาตลอดแต่งงานกันมาก็สักพักแต่อีกฝ่ายก็ยังปล่อยให้เขามีอิสระ เต็มสิบเองก็ชอบความอิสระนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจู่ๆขุนพลก็จะมาต้องการกระทันหันแบบนี้เขายังไม่ได้เตรียมใจเลยสักนิด เธอรังเกียจฉันหรอเมื่อเห็นท่าทางของเต็มสิบขุนพลก็หรี่ตาลงอย่างช่วยไม่ได้ เปล่านะผมไม่ได้รังเกียจคุณแต่ว่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำใจเลยเต็มสิบงุบงิบตอบกลับขุนพลหัวเราะเบาๆหลังจากที่ได้ยินคำตอบของคนตัวเล็ก เธอไม่ต้องทำใจหรอกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองคนตัวสูงกว่าว่าก่อนจะอุ้มเต็มสิบขึ้นมาในท่าอุ้มเจ้าหญิงทุกคนรอบๆนั้นที่เห็นฉากนี้พวกเขารู้ได้ในทันทีว่าขุนพลมีความสุขมากแค่ไหนเต็มสิบไม่ได้ปฏิเสธอีกเมื่อเห็นท่าทางจริงจังของอีกฝ่ายเขาไม่รู้หรอกว่าขุนพลเป็นอะไรขึ้นมา แต่ว่าที่ผ่านมาขุนพลก็ทำให้เขารู้สึกชื่นชอบอีกฝ่ายเหมือนกัน และนี่นี่เป็นครั้งครั้งแรกเต็มสิบถูกวางลงบนเตียงอย่างเบามือ เขาชิงพูดขึ้นมาก่อนหลังจากที่เห็นขุนพลเดินเครื่องเต็มที่ด้วยการถอดเสื้อของตนเองออกจนเห็นเพียงมัดกล้ามแน่นๆอืมฉันรู้ไม่ต้องกลัวขุนพลกระซิบบอก ใช้เวลาไม่นานทั้งสองคนก็กลายเป็นของกันและกันอย่างสมบูรณ์หลังจากที่เคี่ยวกำตั้งแต่เที่ยงวันไปถึงเที่ยงคืนเต็มสิบก็สลบสลายไม่ได้สติไปแล้วเหลือเพียงขุนพลที่กำลังอารมณ์ดีนอนกอดคนตัวเล็กอย่างทนถนอมเขาเชื่อว่าหลังจากนี้เต็มสิบจะไม่ฝันเห็นไอ้คนที่ชื่อคีอีกเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาได้บังคับให้เด็กหนุ่มเรียกชื่อของเขาไปมากกว่าร้อยรอบพายังละเมอเรียกชื่อคนอื่นอีกเขาจะจัดการมากกว่านี้อีก อย่างไรก็ตามภายในเที่ยงคืนของวันนั้นทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อย อันที่จริงเรื่องวุ่นๆในวันนี้เป็นเพียงฉากหน้าที่แสดงให้เต็มสิบเห็นในสิ่งที่เขาควรจะได้เห็นหลังจากที่ห่มผ้าผืนหนาให้เต็มสิบเพื่อให้นอนหลับพักผ่อนขุนพลก็ลุกขึ้นสวมเสื้อผ้าด้านนอกคนของเขาได้เตรียมพร้อมรออยู่ก่อนแล้ว รายงานสถานการณ์ขุนพลเอ่ยถามเสียงเรียบ เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับผู้ไม่เกี่ยวข้องถูกทำให้สลบส่วนพวกทหารก็มีล้มตายบ้างไม่มากเท่าไรส่วนใหญ่ยอมแพ้ตั้งแต่ที่รู้ว่ามีระเบิดพิษแล้วครับพบเอ่ยรายงาน แล้วทางเราล่ะมีบาดเจ็บแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ดีอย่าให้คนพวกนี้มาที่ห้องพยาบาลอย่าให้ภรรยาของฉันเห็นส่งโรไปดูแลแยกต่างหากขุนพลคิดเล็กน้อยก่อนจะออกคำสั่ง ซึ่งพกก็ได้แต่พยักหน้ารับคำทุกอย่างที่เกี่ยวกับภรรยาของบอสทุกคนล้วนแต่ทำอะไรอย่างละเอียดทั้งนั้นเมื่อบอสไม่ต้องการให้ภรรยารู้ทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีกระทั่งสร้างฉากในการต้อนรับกลุ่มคนพวกนั้นพวกเขาก็ยังยินดีที่จะทำดังนั้นคนของขุนพลมีเพียงเต็มสิบเท่านั้นที่จะไม่รู้เรื่องนี้ ไม่สิต้องบอกว่ามีขุนศึกจอมปากสว่างอีกคนที่จะไม่รู้เรื่องนี้หากเจ้าตัวรู้มีหวังภรรยาของบอสก็คงจะรู้ในเวลาไม่ต่างกันนักหรอก งั้นก็ไปขุนพลขึ้นรถออกไปยามดึก ค่ายทหารที่ถูกทำให้กลายเป็นทะเลโลหิตก่อนหน้านี้ทหารหลายนายได้ทำการต่อสู้ตามคำสั่งของหัวหน้าทว่าตอนนี้เหลือเพียงร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือดพวกเขาเหล่านี้เป็นเพียงทหารระดับลางความเป็นความตายของพวกเขาไม่ได้สำคัญนัก ดังนั้นซากศพที่อยู่เกลื่อนที่นี่จึงยังไม่มีคนมาจัดการ ทหารมากฝีมือและมีอาวุธครบมือในตอนนี้ไปดูแลความปลอดภัยให้ผู้บังคับบัญชาการหลังจากที่เมื่อยามบ่ายของวันทหารที่ถูกส่งไปเจรจากับค่ายของประชาชนกลับมาพร้อมกับความแตกตื่นนั่นทำให้พวกเขาต้องเสาะหาจุดที่จะถูกฝังระเบิดทว่าหาเท่าไรพวกเขาก็ไม่อาจจะหาเจอมันทำให้พวกเขาเข้าใจว่าขุนพลหลอกพวกเขา ดังนั้นเมื่อถูกหยามหน้ามันจึงต้องเกิดการแก้แค้นพวกเขานัดประชุมวางแผนที่จะไปถล่มค่ายของขุนพลให้สิ้นซากการวางแผนและวาดผังนั้นใช้เวลาค่อนข้างนานกระทั่งก่อนจะ สิบเก้านาฬิกาพวกเขาจึงแยกย้ายไปนอนได้อย่างไรก็ตามเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพวกเขาก็ต้องถูกปลุกอีกครั้งจากเสียงระเบิดที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันเป็นจุดที่พวกเขาได้ส่งคนไปตรวจสอบแล้วแต่กลับไม่เจอ ด้วยเสียงระเบิดนั้นทำให้ทหารทุกนายต้องตื่นขึ้นมาคว้าอาวุธแต่ยังไม่ทันที่จะได้โต้ตอบหลายคนที่จับอาวุธก็ถูกฆ่าตายราวกับผักปลาโดยไม่มีการคาดคิดพวกเขาได้แต่คิดว่าพรุ่งนี้จะต้องไปล้างบางพวกค่ายที่ดื้อรั้นเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูไม่คิดว่ายังไม่ได้ขยับพวกเขาก็ถูกล้างบางเขาเสียก่อนแล้ว พี่คีอย่าออกไปก็ภัยเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือตอนนี้เธอกลัวอย่างมากเพราะศัตรูมาพร้อมความมืด ค่ายทหารนั้นไม่เหมือนกายของขุนพลพวกเขาไม่ได้มีไฟฟ้าใช้งานต้องย้อนกลับไปเหมือนในอดีตที่ก่อกองไฟในการใช้ชีวิต ดังนั้นภายใต้ความมืดและเสียงยิงอย่างต่อเนื่องทำให้กอไผ่เริ่มกลัวเข้าจริงๆแต่เราต้องไปช่วยเหลือคนก่อนไม่รู้ว่ามีผู้บริสุทธิ์มากแค่ไหนต้องตายที่ฉันจะทำยังไงฉันจะมีคนอื่นจริงๆนะกอไผ่แง่งอ่อนอย่างรุนแรงคีชะงักเล็กน้อยก่อนจะยินยอมนั่งลงอย่างช่วยไม่ได้ โอเคไม่ไปเขาบอกกอไผ่พุ่งเขามากอดอย่างดีใจในสถานการณ์อย่างนี้หากว่าคีออกไปจริงๆ กอไผ่ก็คิดว่าจะต้องเขาไปแอบในมิติอย่างไรเธอก็ไม่อยากตายเพื่อคนอื่นอยู่ดีขณะที่กอไผ่กำลังยิ้มอย่างชอบใจที่ควบคุมคีได้อย่างอยู่หมัดตอนนั้นความรู้สึกเล็กๆก็ก่อตัวขึ้นเมื่อเขานึกถึงภาพของเด็กหนุ่มที่นั่งอยู่บนตักของขุนพลอย่างว่าง่ายนอกจากนี้ดวงตาของอีกฝ่ายก็ช่างคุ้นเคยแต่ก็ไม่คุ้นชินราวกับว่าดวงตานั้นควรจะมีไว้เพื่อมองเขาแต่ไม่ใช่สายตาเย็นชาที่มองมา หัวใจของเขาจู่ๆก็เกิดความสับสนในวันนี้ในคืนนี้เขาควรจะไปทำหน้าที่เฝ้าห้องพยาบาลแล้วก็ดูแลใครบางคนที่กำลังอกสั่นขวัญผวาเพราะเสียงปืนแม้ว่ารัฐบาลจะไม่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดเพราะถูกประชาชนบุกรุกและโยนความผิดให้กับซอมบี้เพื่อไม่ให้ต้องอับอายทว่าหลังจากวันนั้นเขาก็ได้พบกับคนที่ตามใจเขาทุกอย่างและมันทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่เหนือผู้อื่นได้ควบคุมผู้อื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่และนิสัยจริงๆของเขาก็คือคนที่ต้องการเป็นผู้นำเหมือนกับที่เจอกอไผ่ครั้งแรกอีกฝ่ายหน้าทนุถนอมและดูอ่อนแออย่างมากเขาแค่เข้าไปคุมเกมเล็กๆน้อยๆอีกฝ่ายก็ยอมเป็นของเขาแล้ว ผู้หญิงแบบนี้แหละคือคนที่เขาต้องการแต่ไม่คิดว่าผ่านไปไม่นานผู้หญิงก็ยังคงเป็นผู้หญิงนิสัยเอาแต่ใจและชอบเรียกร้องนั่นทำให้เขาไม่พอใจจริงๆแต่เพราะรูปร่างหน้าตาของอีกฝ่ายทำให้ผู้ชายคนอื่นๆกระทั่งรุ่นพี่ทหารก็ยังอิจฉาที่เขาได้เกาไผ่มาเป็นเมีย ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะครอบครองอีกฝ่ายไปเรื่อยๆอวดให้คนอื่นๆอิจฉาเล่นทว่าถ้ามีอีกคนที่คอยตามใจยอมทำตามทุกอย่างที่เขาบอกละมันจะดีแค่ไหนกัน ภายในความคิดของคนสองคนเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆกระทั่งตอนนี้ฐานตกอยู่ในการควบคุมโดยคนของขุนพลโดยสิ้นเชิงเพียงแค่เขาแสดงให้ดูว่ามีระเบิดรอบฐานนี้จริงๆและทำให้คนบาดเจ็บไปมากกว่าห้าร้อยคนค่ายแห่งนี้ก็ไม่มีใครกล้าสู้กับพวกเขาอีกแล้ว ภายในกระโจมของผู้นำ เชิญนั่งเชิญนั่งที่จริงฉันก็กำลังหาเวลาไปเยี่ยมผู้นำกายที่แข็งแกร่งอยู่ไม่คิดว่าจะมาเยี่ยมเยือนกันเร็วขนาดนี้ผู้นำเอ่ยบอกอย่างอัธยาศัยดีทั้งยังเชื้อเชิญขุนพลให้นั่งประจำที่ด้วย พอดีกลัวว่าสารที่ส่งไปจะไม่ชัดเจนก็เลยเดินทางมาบอกด้วยตนเอง ขุนพลรู้อยู่แล้วว่าคนพวกนี้จะต้องหาทางเอาระเบิดของเขาออกแต่ระเบิดที่คนพวกนี้คิดกับระเบิดในมือของเขามันเหมือนกันที่ไหนละ ระเบิดของรัฐบาลมันใหญ่เท่ากับมือแต่ระเบิดที่สร้างโดยเขานั้นขนาดแค่หัวนิ้วโป่งแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะหาเจอและรู้ว่ามันคืออะไร ดังนั้นการเดินทางมาที่นี่ก็เพื่อทำการจบเรื่องนี้ ทางเราได้รับสารแล้วแต่ก็ข้อความไม่ครบถ้วนจริงๆต้องขอบคุณที่ช่วยเพิ่มรายละเอียดให้เห็นภาพผู้นำจิบไวน์แดงไปหนึ่งอึกเพื่อข่มอารมณ์ เข้าเรื่องเถอะครับขุนพลมองนาฬิกาเป็นเวลานานแล้วที่เขาห่างจากภรรยาของเขา อีกอย่างเขาก็อยากกลับไปก่อนที่ภรรยาจะตื่นเสียด้วยอยากเห็นสีหน้าของภรรยายามเขาอยากจูบอรุณสวัสดิ์หรือหากภรรยายังมีแรงเหลือก็อยากจะทักทายน้องชายของภรรยายามเช้าด้วยเช่นกัน นั่นสินะว่าแต่พวกเธอต้องการอะไรควบคุมฐานของรัฐ ไม่ล่ะทำไมฉันต้องอยากได้อะไรแบบนั้นด้วยขุนพลส่ายหน้า ฐานที่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบแบบนี้ควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐไปเขาไม่ได้อยากข้องเกี่ยวด้วยเสียหน่อย ถ้าอย่างนั้นพวกคุณต้องการอะไร บางอย่างต้องการข้อมูลและของบางอย่างเท่านั้นขุนพลบอก มีอะไรบางในฐานที่พวกคุณต้องการ ขอเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยและระบบของโรงพยาบาลรายละเอียดจะให้คนของฉันแจ้งอีกทีขุนพลพูดราวกับไม่ใส่ใจอย่างไรก็ตามผู้นำของค่ายรัฐกลับรู้สึกแปลกใจ เรื่องนั้นได้แน่นอนเราจะแบ่งไปให้พวกคุณบ้างบางชุดแต่ว่าแค่นี้หรอที่พวกคุณอยากได้ ใช่แค่นี้ขุนพลพยักหน้ารับ อาวุธและพวกปืนต่างๆของแบบนั้นทางนี้มีเยอะแล้วขุนพลพูดอย่างมั่นใจและไม่ใส่ใจแน่นอนว่าที่เขาพูดไปนั้นล้วนแต่เป็นความจริงนอกจากนี้พวกเขายังเริ่มที่จะเชี่ยวชาญในการใช้พลังแล้ว ดังนั้นหลายๆคนไม่ใช่อาวุธอย่างพวกปืนอีกเพราะซอมบี้บางตัวก็เริ่มที่จะไม่ตายเพียงเพราะถูกยิงแล้ว ถ้ามีแค่นั้นพวกเราก็ร่วมมือกันได้ผู้นำค่ายรัฐผ่อนคลายเล็กน้อยเมื่อได้ยินข้อเรียกร้องของทางขุนพล อันที่จริงตอนที่ได้ยินจากหน่วยที่ไปติดต่อขุนพลมาก่อนหน้านี้พวกเขาก็บอกแล้วว่าทางค่ายของขุนพลต้องการอะไรทว่าตอนนั้นพวกเขาไม่คิดเจรจาจึงไม่เก็บมาให้ใส่ใจทันทีที่ได้ยินว่าค่ายของประชาชนที่มีกำลังทหารไม่มากพวกเขาก็ดูถูกทันทีปัญหาอย่างเดียวที่พวกเขากลัวก็คือระเบิดที่อีกฝ่ายขู่ไว้เมื่อหาไม่เจอก็เข้าใจว่าถูกหลอกอีกทำให้พวกเขาหงุดหงิดอย่างมากและคิดถล่มค่ายประชาชนนั้นให้ราบคาบไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วการเจรจาจะเกิดขึ้นจริงๆไม่เพียงแค่ระเบิดที่พวกเขาต้องกลัวว่าอีกฝ่ายมีมันมากแค่ไหนฝีมือการต่อสู้ของคนพวกนั้นเรียกได้ว่าอสูรกายชัดๆระดับการต่อสู้มันต่างกันเกินไปกระทั่งคนที่ไม่มีพลังวิเศษถือปืนเพียงกระบอกเดียวก็ยังฆ่าคนไปมากมายเพราะความแม่นยำในตอนที่เห็นฉากนี้เขายังแอบคิดในใจด้วยซ้ำว่านี่คือหน่วยลับของประเทศหรือเปล่าทำไมทำได้ขนาดนี้มีอีกข้อที่ต้องตกลงร่วมกันก่อนที่ขุนพลจะกลับไปเขาได้บอกกับผู้นำอย่างจริงจัง ข้อตกลงที่ว่านั่นคือ ข้อตกลงก็คืออย่าให้คนอื่นรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนี้อย่าให้ใครพูดถึงเรื่องวันนี้อีกหลังจากนี้จะเป็นความร่วมมือระหว่างเราเป็นการแลกเปลี่ยนฉันจะช่วยส่งอาวุธระเบิดมาให้บ้างเพื่อให้ใช้ปกป้องค่ายนี้จนกว่าฉันจะขนอุปกรณ์ไปติดตั้งเสร็จขุนพลเอ่ยบอก โอ้นั่นขอบคุณไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรในฐานะของผู้นำค่ายรัฐบาลเขารู้สึกขอบคุณขุนพลจริงๆหากได้ระเบิดของอีกฝ่ายมาค่ายของรัฐก็จะปลอดภัยมากขึ้นไปอีก ไม่เป็นไรแค่ให้ทหารทุกคนปิดปากก็พอ ถ้ามีใครพูดออกไปฉันจะเป็นคนปิดปากพวกมันเองขุนพลขู่อีกครั้งก่อนจะลุกออกไปท่าทางจองหองของขุนพลทำให้หลายๆคนในที่ประชุมไม่ชอบใจทว่าพวกเขาก็ทาอะไรไม่ได้นอกจากนี้ข้อเสนอของอีกฝ่ายก็ดีจริงๆถ้าหากไม่พูดออกไปพวกเขาก็ยังรักษาหน้าเอาไว้ได้ ตอนแรกคิดว่าหน้าของตนเองคงจะต้องแตกเป็นพันๆเสียงไม่คิดว่าอีกฝ่ายจู่ๆก็ยื่นข้อตกลงแบบนั้นออกมานี่มันดีจริงๆใช้เวลาสามชั่วโมงในการมาถึงและใช้เวลากลับอีกสามชั่วโมงเจรจาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง กลายเป็นว่าเมื่อมาถึงค่ายก็เช้าเสียแล้วขุนพลลงจากรถก่อนจะเข้าไปในบ้านเงียบๆพวกแม่บ้านบอกว่าเต็มสิบยังไม่ตื่นขึ้นมา ดังนั้นขุนพลจึงได้ไปอาบน้ำและไปรอเต็มสิบที่กำลังพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูร่างกายที่อ่อนล้า คนตัวเล็กมุดลงไปอยู่ใต้ผาห่มนอนหลับอย่างสบายใจเรียวขาเล็กๆโผล่พ้นออกมาทำให้ขุนพลได้แต่กลืนน้ำลายทีแรกตั้งใจจะมานอนกอดคนตัวเล็กอย่างทุกๆคืนที่ผ่านมาทว่าเมื่อเคยได้พบกับความสุขที่ทะลักทลายมาแล้วครั้งหนึ่งมันทำให้เขาไม่อาจจะข่มใจเพียงแค่นอนกอดอีกฝ่ายได้อีกต่อไป ใช่แล้วเขากำลังต้องการอย่างรุนแรงอีกครั้งนั่งมองคนตัวเล็กที่กำลังหลับอย่างมีความสุขพร้อมกับทำให้ตนเองผ่อนคลายลงทว่าคลายกับเป็นการกระตุ้นเสียมากกว่ากระทั่งเวลาใกล้จะเที่ยงวันเต็มสิบก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาหลังจากนอนหลับไปเต็มอิ่มตอนนั้นเองเขาก็สบตาเขากับสัตว์ร้ายที่รอคอยการตื่นขึ้นของเขาหัวใจของเขาหล่นลงไปอยู่ตาตุ่มอีกครั้งครั้งล่าสุดที่เขาเห็นสายตานี้ก็ทำให้เขาสลบไปตอนไหนก็ไม่รู้ไม่คิดว่ายังไม่ทันที่จะหายผวากับการกัดกินของอีกฝ่ายตอนนี้กลับเห็นสายตาบ้าคลั่งนี้อีกครั้งแล้ว พอพอก่อนได้ไหมครับเต็มสิบอดครวญด้วยความกลัวทว่าขุนพลกลับยกยิ้มไร้กาจขึ้นมาแทน อย่าดื้อสิหืมเมื่อไฟลุกโชนบวกกับการรออีกฝ่ายมาหลายชั่วโมงเขาแทบจะคลั่งตายอยู่แล้วแล้วจะให้ปล่อยเหยื่อที่มาติดกับไปอย่างนั้นหรอเป็นไปไม่ได้หรอก แต่แต่ผมไม่ไหวแล้วเต็มสิบรู้สึกแบบนั้นจริงๆเขาถูกกระทำมากี่ครั้งแล้วเมื่อคืน ความรู้สึกเจ็บและความอ่อนเพลียยังคงสะสมในร่างกายแม้ว่าขุนพลจะให้เขากินยามานแผลแล้วก็ยาฟื้นฟูกลังเพื่อที่จะเคี่ยวกรำเขาทั้งคืนแต่ว่าความเหนื่อยที่สะสมมันยังอยู่อีกอย่างมันก็ไม่ดีต่อใจเขาด้วยการเสพความสุขที่เดียวครั้งละมากๆมันทำให้เกินกว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้จะรับไหวแล้ว เมื่อคืนก็พูดแบบนี้เช้ามาก็ยังพูดอีกหรอเด็กดีกินยาหน่อยเถอะเดี๋ยวเธอจะมีแรงขึ้นมาเองขุนพลตะล่อมคนตัวเล็กอีกครั้งเขากระทั่งป้อนยาป้อนน้ำให้เต็มสิบด้วยซ้ำไหนเรียกสามีสิครับเมื่อเห็นคนตัวเล็กกลืนยาไปจนหมดเขาก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายพร้อมแล้วขุนพลลงไปทาบกายอีกฝ่ายก่อนจะกระซิบด้วยน้ำเสียงแหบพร่า